สวัสดีครับท่านผู้ชม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยนางเมลาเนียทรัมป์สตรีหมายเลขหนึ่งเดินทางถึงประเทศอังกฤษแล้วครับ ในวันที่ 16 กันยายนเมื่อวานนี้ เพื่อเริ่มต้นการเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งทรัมป์บอกก่อนหน้านี้ครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอังกฤษถือว่ายอดเยี่ยมมาก และจุดประสงค์หลักของการเยือนในครั้งนี้ คือการมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรที่ปราสาทวินเซอร์ ทรัมป์จะพำนักที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศอังกฤษ ก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีที่ปราสาทวินเซอร์ เพื่อเข้าเฝ้าสมาชิกราชวงศ์อังกฤษหลายพระองค์ประกอบไปด้วย สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 สมเด็จพระราชินีคามิลล่า เจ้าชายวิลเลียม และเจ้าหญิงเคทแห่งเวลส์ซึ่งการเยือนตามคำเชิญของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 กษัตริย์อังกฤษ ถือว่าทรัมป์เป็นคนแรกครับ ที่ได้รับคำเชิญถึง 2 ครั้ง นอกจากนี้ครับ การถูกต้อนรับโดยราชวงศ์ยังถูกจัดขึ้นที่ปราสาทวินเซอร์ ซึ่งเป็นบ้านและป้อมปราการของราชวงศ์มานานกว่า 900 ปี กองทหารเกียรติยศจะต้อนรับพวกเขา จากนั้นจะมีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับราชวงศ์ ทรัมป์จะชมการบินผ่านของ Red Arrow ทีมแสดงเครื่องบินผาดโผนของกองทัพอากาศอังกฤษ และเครื่องบินรบแบบ F-35 ของสหรัฐอเมริกา นั่นถือว่าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ให้เกียรติทรัมป์แบบสุดๆ อย่าลืมครับว่าทรัมป์คือพ่อค้า คือนักการเมืองไม่ได้มีเชื้อพระวงศ์แต่อย่างใด ในอังกฤษการเยือนอย่างเป็นทางการจะมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้าภาพ และถือเป็นช่วงเวลาที่ประเทศปูพรมแดนต้อนรับราชวงศ์ต่างประเทศที่มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรี พร้อมจัดแสดงความยิ่งใหญ่อลังการ และพิธีการอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ โปรแกรมดังกล่าวได้รับการออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับประเทศอื่นๆ โดยปกติแล้ว โปรแกรมจะประกอบไปด้วย งานเลี้ยงอันหรูหราในพระราชวังและขบวนแห่ในรถม้า ซึ่งทรัมป์ได้รับเกียรติทั้งหมด การเยือนของทรัมป์คาดกันครับว่า มันเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครน โดยจุดประสงค์เพื่อให้ทรัมป์เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย และให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธแก่ยูเครน โดยก่อนเดินทางถึงอังกฤษ ทรัมป์ได้อนุมัติแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหาร 2 ชุดแรกเป็นครั้งแรกครับ ให้กับยูเครนภายใต้กลไกใหม่ที่สมาชิกนาโต้จะชำระค่าอาวุธให้กับสหรัฐอเมริกา สังเกตได้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ใช้กลไกใหม่ที่พัฒนาโดยสหรัฐและพันธมิตร เพื่อจัดหาอาวุธให้กับยูเครนจากคลังของสหรัฐอเมริกาโดยตรง โดยใช้เงินทุนของประเทศสมาชิกนาโต้ตามที่เอลบริดจ์ คอลวี ปลัดกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาฝ่ายนโยบายระบุว่า การจัดส่งอาวุธ 2 รายการภายใต้กลไก PURL มีมูลค่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลไกดังกล่าวเป็นโครงการริเริ่มใหม่โดยสหรัฐอเมริกาและนาโตที่มุ่งเร่งการส่งมอบอาวุธให้แก่ยูเครน ภายใต้โครงการนี้ ยูเครนจะจัดทำรายการความต้องการอาวุธที่มีความสำคัญ จากนั้นจึงส่งไปยังนาโตประเทศพันธมิตร จะเป็นผู้จัดหาเงินทุนสำหรับการซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกา เงินจะถูกโอนไปยังบัญชีพิเศษของนาโตและอาวุธจะถูกซื้อโดยตรงจากสหรัฐอเมริกา โดยวิธีนี้ โครงการนี้จึงรับประกันการสนับสนุนที่รวดเร็ว และตรงเป้าหมายสำหรับกองทัพยูเครน ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนกล่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่า เขาคาดหวังว่าประเทศในยุโรปจะจัดสรรเงินราว 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนสำหรับการซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาภายใต้กลไกดังกล่าว ซึ่งก่อนการมาเยือนอังกฤษครั้งนี้ของทรัมป์ ก่อนหน้านี้เจ้าชายแฮร์รี่ได้เสด็จไปเยือนยูเครนตามลำพังเมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายน ในฐานะองค์กรการกุศลทหารบาดเจ็บ ที่พระองค์ทรงก่อตั้งขึ้น เพื่อวางแผนให้การความช่วยเหลือทหารยูเครนที่บาดเจ็บจากสงครามรบกับรัสเซีย สื่ออังกฤษรายงานว่านั่นเป็นการเดินทางแบบปิดลับ และการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนก็ต่อเมื่อเสด็จออกไปนอกประเทศเหล่านั้นแล้ว จากสาเหตุความปลอดภัยส่วนพระองค์เป็นหลัก เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเสด็จไปยูเครนตามลำพัง หลังจากทรงเข้าเฝ้าพระราชบิดาพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ 19 เดือน และเป็นการประทับอยู่ในบ้านเกิดพระองค์นาน 4 วัน ที่มีข่าวว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงคิดถึงอังกฤษหลังทรงย้ายไปประทับในสหรัฐอเมริกาพร้อมกับพระชายา การเสด็จเข้ายูเครนครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายคน โดยทรงเสด็จผ่านทางโปแลนด์เข้าไปยังกรุงเคียฟทางรถไฟ เจ้าชายแฮร์รี่ทรงวางพวงหรีดที่อนุสรณ์สถานดอกไม้และธงสำหรับทหารยูเครนที่เสียชีวิตในสงครามที่จัตุรัสไมดานของเคียฟ พระองค์กล่าวว่าพระองค์ต้องการทำทุกสิ่งที่เป็นไปได้ เพื่อช่วยฟื้นฟูกำลังทหารที่ได้รับบาดเจ็บ มีทหารและพลเรือนนับหมื่นคนต้องถูกตัดแขนหรือขาอันเป็นผลจากการที่รัสเซียรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ทรงกล่าวตัดต่อว่า เราไม่สามารถหยุดสงครามได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยกระบวนการฟื้นฟู เราสามารถทำให้ผู้คนที่ร่วมรบในสงครามในครั้งนี้ และสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นได้ เราต้องการทำให้ทุกคนนึกถึงเรื่องนี้เป็นอันดับแรก ผมหวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะช่วยให้ผู้คนได้ตระหนักถึงความจริงข้อนี้ เพราะเป็นเรื่องง่ายที่ผู้คนจะรู้สึกชินชาต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งการเยือนกรุงเคียฟ จะทำให้เจ้าชายเห็นการทำลายล้างชาวยูเครนของรัสเซียด้วยตาของพระองค์เอง ดังนั้น การเยือนยูเครนครั้งนี้ของพระองค์ และการเชิญทรัมป์เข้าเฝ้ากษัตริย์อังกฤษจึงเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันครับ การเยือนของเจ้าชายผู้ซึ่งเคยรับราชการทหารในอังกฤษกว่า 10 ปี ซึ่งการเยือนเคียฟสำหรับเชื้อพระวงศ์ระดับสูงของอังกฤษ เป็นข้อความส่งออกไปทั่วยุโรปและสหรัฐอเมริกาครับว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเอาจริงเอาจังในการยุติสงครามในครั้งนี้ และปกป้องยุโรปจากการรุกรานของรัสเซีย โดยมาตรการที่จะยุติสงครามกับรัสเซียได้คงไม่ใช่การพูดเจรจากันแล้วครับแอดมินมองว่ามี2ทางเลือกที่ชาติตะวันตกควรทำคือ 1. เอามาตรการคว่ำบาตรที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างจริงจังที่เห็นได้ชัดเจนคือการหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียและ 2. นั่นคือการสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนอย่างจริงจังเพื่อให้ยูเครนรุกตีโต้กลับได้อย่างมั่นคงและทำให้รัสเซียรู้ถึงอำนาจของชาติตะวันตก ซึ่งความพยายามเจรจายุติสงครามที่เกิดจากทรัมป์ถูกปูตินฉีกหน้ามาโดยตลอดไม่ให้เกียรติทรัมป์เลยสักนิดโดยปากบอกว่าอยากเจรจายุติสงครามแต่การกระทำกลับโจมตียูเครนอย่างหนักแถมลามส่งโดรนโจมตีโรมาเนียและโปแลนด์อีกในขณะที่ราชวงศ์อังกฤษให้เกียรติทรัมป์ด้วยการเชิญทรัมป์เยือนเข้าเฝ้าพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 กษัตริย์อังกฤษครั้งที่ 2 โดยในอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไม่มีใครเลยสักคนครับนอกจากทรัมป์ที่ได้รับโอกาสนี้นั่นจึงถือเป็นความแตกต่างที่ทรัมป์ได้รับครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ